วิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปกับ EPL Mania ได้แล้ววันนี้ง่ายๆเพียงแค่คลิกแอดไลน์ EPL Mania ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจาะลึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปกับ EPL Mania นะครับซึ่ง EPL Mania วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงความพร้อมของการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 36 ระหว่างวัตฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะมีความพร้อมกันมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงการเปิดเรทราคาฟุตบอลของเว็บแทงพนันออนไลน์ถูกกฎหมายของต่างประเทศว่าจะมีการเปิดเรทราคาต่อรองของแต่ละทีมออกมาประมาณที่เท่าไหร่ก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL Mania ด้วยนะครับพี่น้องแฟนบอลครับ สำหรับเกมนี้ด้านเจ้าบ้านแตนอารวาสวัตฟอร์ดเตรียมที่จะเปิดสนามวิคาริโรดต้อนรับการมาเยือนของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับผลงานที่ผ่านมาในเกมลีก 5 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนั้นถือว่าทำผลงานออกมาได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่หลังจากที่พวกเขาต้องดิ้นรนหนีตายจากพื้นที่ตกชั้นโซนสีแดงในซีซั่นนี้อีกทั้งตอนนี้วัตฟอร์ดเพิ่งจะปลดผู้จัดการทีมไนเจลเพียร์สันและให้เฮเดนมันรินขึ้นมารักษาการคุมทีมแทนส่งผลให้สถานการณ์ตอนนี้ในทีมยังไม่ค่อยลงตัวดีเท่าไหร่ส่วนด้านความพร้อมของทีมในเกมวันนี้พวกเขามีปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาเตียนกาปู เคราร์ดเดโลเฟล ดาลิสยานมัส และอิซาซันเซตส่วนแผนการเล่นที่พวกเขาเตรียมมาในวันนี้น่าจะเป็น 4-2-3-1 ส่วนด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะเอาชนะบอร์นมัธด้วยสกอร์2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดและแน่นอนว่าพวกเขาการันตีการจบในช่วง top four พร้อมตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วอย่างแน่นอนด้านความพร้อมในเกมวันนี้พวกเขายังไม่สามารถใช้งานเซกิโอ เอเกโรที่ต้องพักจากการผ่าตัดเพียงรายเดียวเท่านั้นส่วนการจัดทัพในเกมวันนี้พวกเขาน่าจะใช้แผน 4-3-3 โดยการวางเควิน เดอบรอยน์ ดาบิดซิลบา และโรลี่เอนาเดส 3ประสานแนวหน้าไว้คอยล่าสกอร์ในเกมนี้ซึ่งสำหรับเรทราคาที่มีการเปิดราคาออกมาของเว็บแทงพนันออนไลน์ถูกกฎหมายของต่างประเทศก็ได้ให้ราคามาที่ทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อราคาที่ 1.5 ถึง 2 แต่สำหรับเรื่องนี้ผมว่าก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆทุกๆท่านเองแล้วนะครับว่าจะเลือกเชียร์ทีมไหนแต่ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆกับพวกเรา EPL Mania แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ